มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นนะคะก็มีปลาทู มีหมูยอเป็นแผ่นนะคะ ขนมจีน บักถั่ว หอมสะระแหน่ ผักชี ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย หัวหอมนะคะ หมูยอลงไปนะคะ ใส่ปลาทูลงไป ข้าวคั่ว พริกป่น ชูรส น้ำตาล ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผักที่ซอยแล้ว หอมหอมหอมข้าวคั่ว ขนมจีนใส่ลงไปเลย เหยาะน้ำปลาร้านะคะ บีบมะนาวนะคะ Lime juice สุดท้ายก็ใส่ผักนะคะสะระแหน่ ผักชี ต้นหอม เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไปชิม
รับประทานได้เลย ก้อยข้าวปุ้นก็ว่าก้อยเนาะ
อืม
กะสิแซ่บคือลาบนี่เจ้าเอาชิมเบิ่งว่า
ช้อนกูไปใส่มา อืมพอแล้วครับอืม ไป ไป
ก้อยข้าวปุ้นแซ่บๆมื้อนี้ก็มีปิ้งปลาสลิดของพ่อใหญ่นะคะ ม่วนเลยค่ะผักกับ ก้อยข้าวปุ้นนะคะ อร่อย แซ่บพี่น้องพี่น้องแซ่บ